หมอเงินหมอความ ร่วมสนับสนุนรายการทั้งดีทั้งสนุกโดย Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด บลจ.บัวหลวง มิตรแท้ตลอดเส้นทางการลงทุน น้ำแร่มงเฟรอ รสชาติดีและมีประโยชน์
อ่ากลับเข้าสู่รายการหมอเงินหมอความนะครับอาจารย์
ถ้าผมเป็นพลเอกประยุทธ์นะ
ทำไมจะเรียกไปปรับทัศนคติเหรอ
ผมต้องเชิญคุณเนี่ยไปปรับทัศนคติ เพราะการพูดจาอย่างนี้เนี่ยเสียดสีนะ
อ๋อโอ้
รัฐบาลไม่ทำ รัชพลทำเองว้าวบังอาจ
อ๋อเอาอันนี้เราให้ความรู้ด้านการเงิน
นะ อ๋อ
เราไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงประเทศชาติไม่ใช
นึกว่าจะไปเปลี่ยนคณะเศรษฐก่งเศรษฐกิจอะไรเขา
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เหรออ๋อนี่สามเดือนเนี่ยนะ
อื ม สามเดือนเนี่ย
พรรษาเนี่ย
จันทร์อังคารพุธเนี่ยติดตามไปเนี่ยพรรษาหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจบสามสิบวันเนี่ยใครประสบความสำเร็จพลิกชีวิตได้เอามาออกรายการเลย
โอ้
เออ
โอ้เดี๋ยวต่อไปผมต้องมี teaser มั้งแล้ว
เออ
วันนี้ไม่ทำ วันชัยทำเอง
เออ เออเข้าท่าเข้าท่าเอาเลยอ่า
อ๋อคิดไปนะอ๋อ วันนี้ไม่ทำวันชัยทำให้เออ
เออจดไว้ด้วยเออ
เออวันนี้ไม่ทำวันชัยทำให้อ่า
เอ อนะอ้าวอย่างที่ว่าวันนี้เราเปิดสายเพื่อตอบคำถามสดๆในรายการ
อ่าอ่าอ่า
ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 นะมีสายมารอและไปตรวจสอบอาการกันเลยครับ
ตรวจสอบอาการ ร่วมตรวจสอบอาการโดย Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด
อ่าสายแรกนี่ก็อยู่กรุงเทพนี่แหละคุณสุภชัยครับ
สุภชัย
ครับสวัสดีครับ
ครับท่าน
ครับ
เออมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องกองมรดกครับ
กองมรดก
มรดก
คือพ่อแม่เสียหมดแล้ว
อ่าฮะ
ครับ
ผมผมพี่น้องสามคน
ครับ
อ่า
ครับ
ก็ ปีก็กองมรดกก็คือบ้านและที่ดิน
อ่า
ครับ
ซึ่งยังไม่ได้แบ่งกัน
ครับ
อ่า
ตอนนี้ถ้า คนใดคนหนึ่ง เกิดไปก่อหนี้เข้า
ครับ
จะมีผลกระทบต่อกองมรดกหรือไม่ครับ
ครับเอาอย่างนี้ มีพินัยกรรมไว้หรือเปล่าครับคุณสุภชัย
ไม่มีครับผมเป็นผู้จัดการมรดกครับ
ในหลักแล้วทั้งบ้านและที่ดินเนี่ยมีพี่น้องสามคนก็ต้องแบ่งเท่ากัน
ใช่ครับ
แบ่งเท่ากันเกิดพี่น้องคนใดคนหนึ่งไปก่อหนี้ไว้
อืม อืม
เขาเองก็อาจจะถูกบังคับคดีในส่วนทรัพย์สินที่ตัวเองจะพึงได้รับแต่หากระทบกับคนสองคน
อืม ส่วนแบ่งคนอื่นมั้ง
ไม่กระทบกับคนอื่น แต่ในหลักการแล้วถ้ายังไม่มีการแบ่งเบิ่งกันให้เป็นที่เรียบร้อยเขาก็อาจจะยึดทั้งแปลงทั้งหลังเอาไปขายทอดตลาดแล้วเอาเงินมาแบ่งกัน
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผมกลัวอย่างนี้
อ๋อ
<laughs> ผมกลัวอัน
ฮะ
อืม
นี้ครับ
อะไรนะ
เขากลัวแบบนี้แหละที่อาจารย์ว่าเนี่ยแหละ
ผม ผมกลัวโดนยึดนะครับ ครับ
ก็ควรจะตกลงกันเสียให้เรียบร้อยนะฮะ
ก็ก็ความหมายคืออะไรคือรีบแบ่งกันซะ
ครับ
ก็ควรจะจัดการแบ่งว่าจะทำยังไงใครอยากจะเอาหรือใครอยากจะคิดเป็นเงินก็ตกลงกันให้เรียบร้อยเพราะบ้านบางทีมันเป็นบ้านเก่าแก่ใช่ไหม
อ่า อ่า
ครับ
ก็มันต่างคนต่างก็อายุมากกันก็ต้องแยกย้ายกันไปจะขายแบ่งเงินหรือว่าใครจะอยู่ก็แบ่งกันให้เรียบร้อย
อืม อืม
ครับครับ
ก็อย่างที่ผมว่าเข้าใจไหมครับคุณสุภชัย
เข้าใจครับ
อื
เอาละแล้วก็จัด
มแล้วมีเยอะไหมมีเยอะไหม
เราอย่าไปถาม
ก็มีบ้านหลังเดียวครับที่สองร้อยตารางวา
อยู่แถวไหนอะที่ดิน
อยู่แถวบางซ่อนครับ
อืม
อ๋อไม่มีปัญหาเพราะมันอยู่บางซ่อน
ครับ
หาไม่เจอ
มันซ่อนอยู่
มันซ่อนอยู่ นะ
อืม
ครับครับ
แล้วไปจัดการเรื่องสหกรณ์เครดิตยูเนียนของจันทร์เสร็จหรือยังคุณสุภชัย
ผมไม่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องครับ
คนละคนกัน
ครับ
อ้าว
อันนั้นเขาอยู่ในคุกแล้ว
อ๋อ
อ๋อไม่เกี่ยวกับคุณนะคุณสุภชัยของจันทร์อะไรเนี่ย
คนละนามสกุลครับ
อ่าอ่า
คนละนามสกุล
ครับโอเคครับ
อ๋อ
ครับครับอ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับเอออาจารย์แล้วสมมุติว่าในระหว่างที่สมมุติว่าใครไปสร้างหนี้ไว้เนี่ยนะอย่างเมื่อกี้เนี่ย เขาต้องไล่เบี้ยเอาที่คนคนนั้นก่อนถูกไหมก่อนจะมาถึงกองมรดกเนี่ย
หลักแล้ว ไม่ไม่ก็คือหลักก็คือเอาจากคนนั้นน่ะเขาก็ดูว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้าง
อ่า แต่ถ้ามีสินทรัพย์อื่นที่ยังไม่มายุ่งกับกองมรดกแล้วพอจ่ายก็เคลียร์ตรงนั้นไป
เขาก็อาจจะไปเอาจากตรงนั้นน่ะมันง่ายดีเพราะไอ้ตรงนี้นี่มันเป็นกรรมสิทธิ์รวม
อืม มันจะยุ่งหน่อยใช่ไหมอ่า
นะ มันเป็นกรรมสิทธิ์รวม
อืม
แต่หลักแล้วถ้าไม่มีอะไรเลยตรงนี้ก็โดน
อืมอ่ะมาที่คุณวิภาดาครับคุณวิภาดา
ค่ะ คุณวิภาดาค่ะ
อ่าจากจากที่ไหนแล้วจ๊ะ
ค่ะ
จากนครปฐมค่ะ
อ๋อ
อ๋ออ้าวเป็นไง
เชิญ
นครปฐม
อ่ะปิดทีวีก่อนสิไม่งั้นเดี๋ยวเสียงมันตีกันไปตีกันมาเอ้า
ฝนตกไหมเล่า
ก็จะถามว่าพอดีเมื่อสักแปดปีก่อนนะคะ
อ่า
อืม
อ่าว่าไป
เมื่อแปดปีก่อนก็หลานชายก็ไปชอบสาวอยู่คนหนึ่งทีนี้พ่อแม่ฝ่ายหญิงเขาก็รู้สึกว่าจะ อยากให้เอาหลักประกันไปเป็นประกันนะคะเอา
อ่า
อืม
ที่ดินไปประกันของของแม่ฝ่ายชายไปประกันไว้
เออ
อืม
แล้วทีนี้ ผ่านมาเวลานี้ก็เลิกกันไปแล้วทีนี้เราจะเอาคืนได้ไหม
ได้ก็แปลว่าคือมีสัญญงสัญญาอะไรไหม
อืม
ก็มีเขียนไว้ว่าเรายกให้ด้วยความเสน่หาคิดว่าเราเป็นญาติ
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยอย่างนี้ได้เหรอ
ยกให้ใช่ไหมแต่ไม่ได้จดทะบงทะเบียนอะไรกันหรอก
ไม่ก็ก็ทำสัญญาว่าคิดว่าจะเป็นญาติไงแต่ตอนนี้ไม่เป็นญาติแล้วเราจะเอาคืนได้ไหมล่ะ
เอาแล้วมันมัน
ไม่ได้ไม่ได้ดองกันไง
มันอาจจะเป็นสินสอดหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้เป็นนะคะก็เพิ่งเอาไปค้ำกันไว้ว่าเออ
อ่ะ
โอ้เป็นเป็นความรักที่ประหลาดมากนะเออ
มันค้ำยังไง เออมันค้ำยังไงอ่ะ
เออ
ก็แบบว่า
ค้ำว่าจะไม่เลิกกัน
อ่าก็เหมือนว่าได้เอาไปค้ำประกันว่าเดี๋ยวเราจะแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยไง
อ่าอ่าอ่า
เอาอย่างนี้ถ้าให้ผมเดานะ
ค่ะ
เอามีสองอย่างพูดในหลักกฎหมายเนี่ยมุมไหนก็ได้
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
มุมหนึ่ง บอกเลยว่าเป็นการยกให้กัน
โดย
ถ้าการยก
ยกให้ด้วยความ
เสน่หา
ยกให้โดยเสน่หาก็จะไม่มีผล
เสน่หา
เพราะตราบใดที่ไม่ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนเนี่ยมันไม่มีผลตามกฎหมายนี่พูดมุมหนึ่งนะ
ไม่มีผล ค่ะ
กับอีกมุมหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งถ้าผมเป็นฝ่ายนู้น
ค่ะ
ผมจะบอกว่าเป็นสินสอด
อืม
เออแต่ตอนนี้ไม่ได้
ผมจะบอกว่าเป็นสินสอด
เออ
แล้วผมก็ฟ้องบังคับเออ
เมื่อเลิกกันแล้วอ่าเมื่อเลิกกันแล้วก็ยึด
ผมก็ฟ้องบังคับให้
อืม
ว่ามาโอนจัดการโอนเสียให้เรียบร้อยเพราะเป็นสินสอดในการแต่งงานกัน
อืม
อืม
เอาสิ
แต่ยังไม่ได้แต่ง
เอาก็แล้วแต่คุณจะสู้มุมไหนเพราะนั้นถ้าคุณอยากเอาคืนก็บอกว่าเป็นหลักประกันในการว่าจะอยู่กินกันด้วยกัน
อืม
เท่านั้นเองแล้วเขาก็อยู่กินแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ดิฉันเรียกคืน
เอ๊ะแต่โฉนดเปลี่ยนมือไปยังยังใช่ไหม
ยัง เปลี่ยนหรือยัง
ก็เปลี่ยนเป็นชื่อของแม่ของฝ่ายสาวไปแล้วอ่ะ
อ้าวลิเกเลิกหมอลำ
อ้าวงั้นงั้นเรียบร้อยสิ ลิเกเลิกแล้วลิเกเลิกแล้ว
ลิเกเลิกแล้ว ก็โอนให้เขาไปแล้วอ่ะ
เออจะไปเอาคืนไงอ่ะ
เออ ลิเกเลิกแล้วตอนนี้
ก็เลิกกันแล้วไงตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเลิกกันไป
ก็เลิกกันไปก็จบแล้วไงก็ให้เขาแล้วไง
ก็เหมือนเหมือนคุณให้เขาโดยเสน่หาไปแล้วแล้วคุณก็ไปโอนแล้ว
เออ ปะโถเจ๊ทำไมไม่บอกตั้งแต่ต้น
ก็ ก็ชื่อ <laughs> ชื่อไปเป็นของเขาแล้วอ่ะ
เออ
เขาไม่คืนคุณหรอกครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ลูกสาวเขาก็เอาแล้วยังจะเอาที่ดินคืนอีกแล้วมันยังไงกันเนี่ย
ก็ลูกสาวเขาก็ไปมีใหม่แล้วไง
เอากันแล้วตอนนั้นคุณได้มากี่ปีน่ะ
แล้วตอนรักกันละแหม
ไม่แล้วได้ลูกสาวเขามากี่ปีอ่ะ
เออ
ก็ประมาณแปดปี
อ่ะแปดปีเนี่ยโอ้ที่ดินคุณกี่ตารางวา
เออ
ประมาณร้อยกว่าตารางวา
โอ้โธแล้วที่ดินเขาลูกสาวเขาอายุเท่าไหร่เลี้ยงมากี่ปี
เออ
คิดคิดถึงลูกคุณบ้างสิถ้าใครมาเอาลูกคุณตั้งแปดปีคุณจะว่าไง
อ๋ออย่างนั้นเลยค่ะ
เอ
จ้าจ้า
อคุณมีลูกสาว้บ้างหรือเปล่าเรา
โอ ย
อ๋อค่ะค่ะ
เออต้อง
ค่ะเข้าใจยังคะ
เข้าใจค่ะ
เออ
อ่าเอาข้าวหลามมากินกันบ้าง
<laughs> ได้ค่ะมา มานครปฐมเลยค่ะแล้วจะเอาไปให้
อ่า
เข้าใจยัง
ค่ะ
ทำใจอ่ะไม่ใช่เข้าใจอ่ะต้องทำใจ
แหม ลูกสาวเขาจะเอานะ
<laughs>
ที่ดินยังจะเอาคืนนี่
เออเว้ยแปลกทีมกันเนาะ
อย่างนี้
เอ้ามาอีกสายหนึ่งฮะ
ดีเผลอๆพอไปรอดที่นอนคืนด้วย ทั้งที่ดินที่นอนไม่ยาว
มาคุณสิงห์กรุงเทพมาคุณสิงห์
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ ฮัลโหล
ครับเชิญ
ครับ
เรียนถามอาจารย์วันชัยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ไอการอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยฮะ
ครับ
อืม
ที่ผ่านมาผมเห็นนักการเมืองไม่เคยมาฟังเลยฮะที่มาฟังก็คือรู้ตัวว่าไม่ผิด
ครับ ครับ
รู้ว่าผิดนี้ไม่เคยมาฟังเลยอ่านรับหลังเขาก็หนีครับ
อืม
อย่าว่าแต่นักการเมืองแม้แต่ตัวคุณสิงห์คุณวันชัยคุณโก้ถึงเวลาจะอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาเราก็มักจะเบี้ยว
นั่นแหละสิฮะ
ถ้าถ้าเห็นท่าไม่ดี
ทีนี้
เพราะเราไม่แน่ใจว่าเราจะติดคุกหรือเปล่าเราก็หนีไปตั้งหลัก
อ่า
นั่นเลยครับทีนี้ผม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 เสนอนี้ได้ไหมครับ
ว่า
เอากฎหมายว่าถ้าใครไม่มาฟังคำพิพากษาหรือขัดขัดหมายศาลไม่มาฟังคำพิพากษาให้มีความผิด
มีอยู่แล้วผิดอยู่แล้ว เขา
อืม
ลิบหลักประกันไง
อืม
ไม่ใช่ดิฮะคำผิดทางอาญาดิฮะไม่ใช่เรื่องประกันฮะ
อ๋อเอาผิดทางอาญาด้วย
มันนั่นก็สบายเลยครับไม่มีใครมาฟังหรอกยังยังที่ยังล่าสุดที่ช่องสามน้องชายช่องสามไม่ชื่ออะไร
เออเออไม่ต้องชื่อแกก็ชื่อคุณประวิตร
เออ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คุณประวิตรคุณประชา
เออไม่ใช่
เออไม่อย่าไปเอ่ยชื่อเขาไม่ดีเออไม่ดี
อ่าอยากเอ่ยชื่อที่ผ่านมาโอเคที่ผ่านมาเนี่ย
เออ เอ้ยผมเอ่ยไปอ่ะ
สังเกตไม่มีใครมาฟังเลยฮะ
อ่าใช่เขาไม่ฟัง
ก็พอพอพอเราตัดสินว่าไม่ผิดก็กลับมาก็กลับมาโดยไม่มีความผิด
มีฟังนะล่าสุดนี่ผมเนี่ยคุณสนธิเนี่ยไปเชียงรายเนี่ยนั้นก็ศาลฎีกานะไปฟังนะ
ก็ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่คน
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยเออ
ก็คนมีกระตังคนมีเงินมันก็หนีอ่ะ
คือไอ้นั่นมัน ครับก็ก็นั่นเลยฮะทีนี้เราถ้าไม่ให้ให้ไม่ออกกฎหมายว่าใครไม่มาฟังเนี่ย
อืม
นอกจากเราถึงเวลาแล้วเอาตัวมันล็อกมาแล้วก็มาจับมันก็ทำไม่ได้เขาก็วางหลักประกันไว้ไงวางเป็นเงินกี่แสนกี่ล้าน
คุณสิงห์เขาจะเสนอว่าให้ออกเป็นกฎหมายเลยใช่ไหมบังคับว่าต้องมาถ้าไม่มาหรือว่ามีความผิดอาญา
ใช่ครับว่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรับไว้แล้วจะ
เพิ่มเติมนอกเหนือจากไอ้คดีนั้นน่ะ
แปลว่าห้ามแปลว่าถ้ามีความผิดอาญาแล้วอาญานี้ไม่มีอายุความ
อ่า
ดีดีไหม
อ๋อคือความหมายผมหมายถึงว่าไอ้คดีที่เขาจะว่าคดีผิดอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมไอ้นั่นก็ว่ากันไป
อันนั้นเรื่องหนึ่งอ่า
แต่ถ้าคดีกรณีไม่มีตัดสินยกฟ้องอย่างนี้ฮะ
อ่า
ยกฟ้องแล้วแต่คุณก็ยังมีความผิดที่คุณไม่มาฟังคำพิพากษา
อ่าไม่มีความคำพิพากษาและมีโทษ
อาจจะอาจจะอยู่ในดุลพินิจของศาลจำคุกสักสามเดือนหกเดือนหรือกี่เดือนแล้วแต่ดุลพินิจของศาล
เออเออไอเดียดีมากคุณสิงห์
ครับ
ผมรับอันนี้เข้าท่าเลย
เอาไปเสนอในสภาปฏิรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเสนอเป็นกฎหมายต่อไป
อืม
ดีไหม
ดีฮะดี
อ่าเพราะตอนนี้กำลังร่างกฎหมายพวกนี้ประกอบอยู่ขอบคุณมากกับแนวคิดของคุณสิงห์นะ
เลิศอ่า
เลิศสุดยอด
อ่าโอเค
ปรบมือให้หน่อยทีมงาน
ขอบคุณครับ
<laughs> เอาเอาสายต่อไปคุณอะไรเอ่ย
ที่หลังทำซาวเซลอะไรกันไว้บ้าง
ไม่ทันไม่ทัน
หัดคิดกันไว้บ้างสิโก้
เอามาคุณสมชายฮะ
เออ อ๋อนี่มันต้องคิดหน่อย
อ่ะคุณสมชาย
ครับอาจารย์อาจารย์ทั้งสองสวัสดีครับ
เดี๋ยวใจเย็นอยู่ที่ไหนเราต้องเช็คนิดนึง
กรุงกรุงเทพครับอาจารย์
กรุงเทพนะอ่ะโอเคอ่ะ
ครับ ผมผมผมเป็นแฟนรายการอาจารย์ทั้งสองผมบอกเลยผมผมชอบรายการอาจารย์ทั้งสองมาก
โอ้
โอ้
รายการนี้ละ
แล้วเล่น เอส เอ็ม เอส ไหมกดชิง iPhone ไหม
แล้ว ผมผมส่งฮะส่งแต่ไม่เคยเห็นได้ iPhone สักทีเลยฮะอาจารย์
อ๋อใจเย็นๆสิส่งมาบ่อยๆเดี๋ยวได้เองอ่ะแม่
อ๋อ รายการนี้เป็นไงสู้รายการที่เขาเรตติ้งดังๆนี่ของเราสู้ได้ไหม
ผมอยากให้ขยายเวลาครับอาจารย์
เอ
โอ
อเนี่ยเดี๋ยว้ผมจะให้สถานีจัดกันเลย เอาสักสองสามชั่วโมงดีไหม
อย่าเลยมั้งเอาเอามีคำถามอะไรหรือจะมาชื่นชมอย่างเดียว
คืออย่างนี้ฮะอาจารย์ เอ่อพี่ชายผม
อ่า
แกซื้อบ้านทิ้งไว้หลังหนึ่ง
ซื้อบ้าน
อืม
ครับ
ไว้หลัง
ซื้อบ้านทิ้งไว้หลังหนึ่งแล้วทีนี้แกเพิ่งมาตรวจ
ซื้อแล้วทำไมต้องทิ้งไว้ด้วย
อ่ะไม่ใช่ทิ้งครับอาจารย์คือแกแล้วแกทำประกันชีวิตไว้ว่าสมมติถ้าแกเป็นอะไรไปเนี่ยจะยกสมบัติให้กับทางน้องๆแล้วทีเนี้ย
อ๋ออ่า อ่า
เพิ่งไปตรวจเจอมีเชื้อ ติดเชื้อ
อ่า
เอช ไอ วี
อืม
อืม
อยากสอบถามว่าประกันที่แกซื้อไว้เนี่ย จะคุ้มครองไหม
เอา ก็ตอนที่ไปทำไว้ไม่มี
ตอนไปทำไม่เป็นนี่
ไม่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 มีประวัติอะไรเลยครับไม่เคย
ก็ดูดูกรมธรรม์ดูกรมธรรม์
อ่า
ดูกรมธรรม์ใช่ไหมครับ
เออกรมธรรม์เขาระบุไว้ว่าไงเอาตามนั้น
กรม ก็ผมเคยผมถามเพื่อนผมเออที่
อย่าถามเพื่อนดิอ่านกรมธรรม์
เออเคยศึกษาข้อกฎหมายเขาบอกว่า
ไม่ต้องศึกษาอ่านกรมธรรม์
กรมธรรม์ไม่บอกอะไรเลย
เออถ้าไม่บอกได้
อ่า
เขาบอกว่าต้องเขาเพื่อนผมบอกบางคนก็บอกว่าต้องเกินสองปีขึ้นไปถ้ายัง
ไม่รู้ก็อ่านในกรมธรรม์นะ
อ๋อ
คือโดย
อ่านในกรมธรรม์นะ
โดยปกติเวลาคุณทำไอ้ประกันชีวิตอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็จะบอกต้องไม่เป็นโรคร้ายแรงไม่แล้วก็มีใบ
ครับ
ก็เราก็ไม่เป็นอยู่แล้ว
ตรวจสุขภาพซึ่งก็เราก็ไม่เป็น
แต่ว่าถ้าเกิดภายหลังไปเป็น เอช ไอ วี หรือไอ้นู่นไอ้นี่
ครับ
ไม่รู้ว่าเขียนไว้เปล่าถ้าบอกอ่านไม่รู้เรื่องก็
อืม
ส่งมาในรายการนี้เราได้ มีมีมีเพจ
ส่งมาได้ส่งมา
เพราะผมดูแล้วว่าเขาน่าจะอยู่เป็นสิบปีคงตายยากอะครับอาจารย์
อ่าแล้วแล้วไง
ผม
ทำไง
แล้วคุณจะมาพูดผมฟังทำไมว่าคงตายยาก
เอ๊ะฉันงง
ไม่ใช่ไงไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้อยากไล่บ้านเขานะฮะแต่ผมกลัวว่าคนมาทำเขาจะยกเลิกนะฮะอาจารย์
ไม่เอามาอ่านได้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเลยส่งมาก็ได้
เออ
อ๋อ
นะ
อ่านดูเพราะมันเขาก็มีเงื่อนไขเนี่ยอะไรว่ากันก็ว่าไปตามนั้น
คือไปเปิดในกรมธรรม์นะอ่านก่อนมันจะมีรายละเอียดข้อกฎหมาย
คุณอ่านได้ไหมอ่านได้ไหมคุณสมชาย
ได้ครับได้ครับอาจารย์
เออถ้าคุณอ่านได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟังนะ
ได้ครับอาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับครับโอเคครับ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 
เอาวันวันวันอื่นก็ได้นะพรุ่งนี้ นะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่ฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาต่อนะศูนย์สองเก้าสี่ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะอย่าลืมรีบโทรเข้ามาเลยฮะ
อืม
หมอเงินหมอความ